สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหกปากสล็อตกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆค่ะค่ำคืนนี้บรรยากาศดีเรามาเล่นสาวถ้ำทุนหลักสิบดีกว่าค่ะทุนเจ็ดสิบบาทมาเริ่มที่ bet สี่นะคะพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะโอ้โหเพื่อนๆค่ะ bet สี่ของเราวันนี้จะรอดหรือเปล่านะเออแล้วทุนเรามาแค่เจ็ดสิบบาทเนาะเออทุนอันน้อยนิดของเรานะคะโอ้โหเพื่อนๆค่ะวันนี้เหมือนเป็นนิรกิจนะเออดูดิอื้อหือฟรีเกมเข้าเหอะเออจริงๆโคตรจะขอเลยอื้อหือเขียวเหนียวซับนะคะ โอ้โฮเพื่อนๆคะมาดิโอ้โฮขอให้เคตกช่องสองอืมมาดิมาดิโอ้โฮเคไม่มาฟรีเกมก็ไม่มานะคะโอ้โฮเคมาเปี้ยงเออมันต้องแบบนี้โอ้โฮยังไงกันคะเนี่ยเฮ้ยมาดิยังไงโอ้โฮเจลงมาอื้อฮือ ตอนนี้เหลือแค่สิบเอ็ดบาทนะโอ้โฮฟรีเกมเข้าค่ะ เพื่อนๆคือตอนนี้คือเหลือทุนแค่สิบเอ็ดบาทแล้วฟรีเกมเข้าอะโอ้โฮจังหวะนี้คือแบบมันโคตรดีอะเนาะเออโอ้โฮ ไม่รู้จะพูดยังไงนะเออแล้วฟรีเกมจะมาช่วยชีวิตเปล่าเนี่ยหรือว่าจะมาแบบเกลือก็มาลุ้นกันนะคะ โอ้โฮทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะอ้าวเคบัฟเขาให้ยังไงโอ้โฮมีวายอื้อฮือสวยงามพระรามแปดจริงๆเลยรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทโอ้โฮทุกคนเออโคตรดีอะเนาะมาดิเคเออมาสิยังไงยังไงโอ้โฮ อีกห้าหมุนนะคะเพื่อนๆขาอื้อฮือมาดิทุนน้อยก็หวังพึ่งฟรีเกมนะคะแต่ฟรีเกมนี้คดีจะพลิกหรือเปล่านะเออมาดิหน้าฟ้าโอ้โฮเขียวตกเหอะช่องสองโอ้โฮเขียวก็ไม่มานะทุกคนแต่เราก็ยังได้รางวัลก้อนโตปลอบใจนะคะแปดสิบสี่บาทเออรางวัลให้โคตรดีอะจริงๆ อื้อฮือกับทุนหลักสิบเนาะเออโอ้โฮทุกคน มาดิเออวันนี้ฟรีเกมเข้าเร็วเนาะเออโคตรเข้าโคตรเร็วอะโอ้โฮเข้ามาแบบจังหวะช่วยชีวิตเลยนะจังหวะโคตรพีกอะเออมาดิไปกันค่ะสู้กันต่อนะคะโอ้โฮเคบัฟเข้าให้ทุกคนมาดิโอ้โฮเอโอ้โฮเอตกทุกคนแดงตกก็แดงโอ้โฮเขียวเหนียวซับเฮ้ยแดงตอนนี้ลุ้นแดงนะโอ้โฮแดงไม่มาก็เพิ่ม bet สิคะเป็น bet แปดนะคะเฮ้ยมาสิอุ๊ยจะยังไงกันคะเนี่ยมาดิโอ้โฮแดงเข้าค่ะทุกคนเอตกไปช่องแรกโอ้โฮเอก็ไม่มานะอาหน้าม่วงมาอื้อฮือมาสิจะยังไงจะยังไงสิบเปี้ยงเขาให้เต็มกระดานสวยมากเออสวยแบบปังโคตรชอบอะไรที่มันเต็มกระดานนะเออมันเหมือนสุดอะเออมาสิโอ้โฮสิบมาอีกอื้อฮือจะยังไงกันคะเนี่ยเฮ้ยมาดิโอ้โฮเขียวเหนียวซับฟรีเกมเข้าเปล่าเข้าเข้าโอ้โฮถ้าฟรีเกมเข้านี่แบบ เออโคตรชอบเลยอะแบบเข้าดีไม่มานะคะหลอกล่อหลอกล่อเก่งมาสิยังไงยังไงดอกนี้เปี้ยงเข้าให้อื้อฮือจะยังไงยังไงโอ้โฮมาดิอืมทุกคนดอกนี้โคตรสวยอะ เจ เค เฮ้ยโคตรปังเลยอืมหน้าชมพูมาอีกมาโอ้โฮเคมาอีกเฮ้ยสวยงามพระรามแปดเป็นจังหวะที่ชอบเป็นจังหวะที่รอคอยนะคะดอกแบบเนี้ยเออมาดิเคโอ้โฮโคตรสวยโคตรสับอะจริงๆมาดิหน้าแดงจ่ายโคตรดีด้วยนะประเด็นเออคือจ่ายแบบเออ เพื่อนขาโอ้โหโคตรปังนะคะปังใน bet แปดนะคะอุ้ยมาสิมาสิอืมมีวายนะไม่ได้ช่วยอะไรเลยเมื่อกี้เออมาสิโอ้โหยังไงยังไงอย่ารูดกลับไปคืนพออย่ารูดกลับไปคืนอันนี้ขอเลยเออโอ้โหสาวถ้ำนี่ชอบรูดกลับไปคืนนะให้ก็ให้จริงนะแต่พอเวลารูดกลับนี่รูดกลับเร็วนะอืมมาดิยังไงโอ้โหมีวายค่ะทุกคนพอลุ้นนะเออมาสิโอ้โหไม่มานะคะมาดิคิวเฮ้ยอะไรกันคะเนี่ยอืมทุกคน มาดิหน้าม่วง อะไรกันเนี่ยอุ้ย มาดิยังไงเฮ้ยมาเพิ่ม bet ไปเลยเป็น bet สิบสองนะเออวันนี้จะไม่รอนะคะแบบกระโดดข้าม step ข้ามเลเวลนะคะโอ้โหเพื่อนค่ะมาสิดอกนี้ถือว่าจึ้งหกสิบบาทโอ้ยทุกคนสุดจะปังนะเออมาดิยังไงโอ้โหทุกคนโอ้ยทุกคนมันจะเงียบกริบหรือเปล่ามันจะเงียบไหมมันจะเงียบไหมเฮ้ยสาวทำเพื่อนรักเออทำงี้กับเราไม่ได้นะเออมาดิอื้อหือทุกคนขาเขียวเข้าเขียวเปี้ยงเขาให้ดอกนี้สามร้อยยี่สิบสี่บาทสุดมาสิมีวายอีกต่ออีกเปี้ยงสี่ร้อยหกสิบแปดบาทสุดปะล่ะสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาทอื้อหือโคตรจับโคตรปังเลยนะคะทุกคนขาเฮ้ยอะไรมันจะสวยปานนี้อุ้ยมาดิยังไงเคตกว่าช่องสองโอ้โหเคไม่มานะเออ โอ้โหทุกคนมาเพิ่ม bet ไปเลยเป็น bet ยี่สิบนะเออคือจะกระโดดข้ามเลเวลแบบบึ้ยไปเลยอะแบบอืมเอาให้สุดอะเออมาดิหมับเข้าให้อุ้ยขอเคเหอะเคมาจริงๆด้วยโอ้โหทุกคน โอ้ยทุกคน สุดจัด สุดจัดบอกเลยหน้าฟ้ามาสิมาสิเขียวเหนียวซับเออมาอีกโอ้โหเจมาอีกโอ้โหไหลคอมโบโคตรดีอะทุกคน มาสิยังไงโอ้โหทุกคนยังไงเคบับเขาให้นะคะทุกคนคะใครที่ปั่นพินได้นะคะพยายามปรับ bet นะคะเพราะมันปังอยู่แล้วค่ะยังไงโอ้โห free game free game แบบชอบมาแบบไหลหลอกล่ออ่ะอุ้ยเจ็บใจอ่ะลด bet เราซื้อดีกว่ามาหกร้อยบาทของเรานะคะจะปังหรือจะพังมาลุ้นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง subscribe นะคะโอ้โหทุกคนบับเขาให้ดอกแรกโอ้โห คูณสี่แล้วนะคะทุกคนขาอือหือจะยังไงเฮ้ยอะไรกันคะเนี่ยเหมือนจะเงียบกริบนะจะเงียบไหมโอ้โหหน้าฟ้ามาโคตรสวยหนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะทุกคนจึ้งจึ้งมากคูณหกค่ะทุกคนมาสิโอ้โหทุกคนถ้ามีเคตกช่องสองนะโคตรดีมาดิคิวเคตกเถอะช่องสองตกเถอะตกไม่มานะคะมาอีกสี่หมุนมาลุ้นกันค่ะมีวายทุกคนมีวายก็อุ่นใจจ้ามาสิยังไงโอ้โหอีสามหมุนนะคะเงียบกริบจะเกลือหรือเปล่าเนี่ยเออจะเกลือหรือเปล่าอะไรกันคะเนี่ยน่าจะเกลือนะคะทุกคนค่ะน่าจะขาดติดเปียงเขาให้สีฟ้าทุกคนมาดิโอ้โหทุกคน ไม่เข้าเลยนะโอ้โหดอกนี้ปลาเข้าค่ะทุกคนหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทคูณสิบสี่ดอกเดียวถือว่าจึ้งโอ้โหรางวัลนะคะทุกคนค่ะโคตรสุดอะรางวัลรวม หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบบาททุกคนค่ะได้กำไรมาแบบ เยอะมากทุกคนมาสิอุ๊ยยังไงกันคะเนี่ยอือหือทุกคนค่ะเออเพิ่ม bet เลยค่ะเป็น bet ยี่สิบนะคะเพราะว่าเราได้กำไรมาแบบสวยจึ้งแล้วค่ะเออจริงๆอื้อหือมาโคตรดีเลยเออสุดยอดสาวถ้ำโอ้โหแม่สาวถ้ำแม่งโคตรน่ารักเลยอะ <giggles> <laughs> มาสิโอ้โหทุกคนเขียวตกไหมเขียวเหนียวซับโอ้โหโอ้โหจะยังไงเนี่ยเคบับเขาให้โอ้โหดอกนี้ถือว่าจึ้งเจ็ดสิบสองบาทคูณสี่มาสิเขียวเหนียวซับต่อทุกคนมีวายมารออะไรจะแตกเปี้ยงเขาให้ทุกคนดอกเดียวนะคะสามร้อยห้าสิบบาทหน้าชมพูต่อมาอีกร้อยยี่สิบเออมันต้องแบบนี้โอ้โหทุกคนรางวัลก้อนโตหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสวยสับสวยจึ้งๆสวยแบบไปต่อจ้ะแม่โอ้โหตัวแม่อย่างเราจะแคร์อะไรล่ะคะโอ้โหทุกคนไปต่อสิคะเคบับเขาให้ทุกคนจะยังไงดอกนี้โอ้โหฟรีเกมชอบหลอกล่อไม่น่ารักเลยลด bet แล้วซื้อก็ได้จ้ามาสิจ้าสองร้อยบาทนะคะกับ bet สี่นะคะเออซื้อไปสองร้อยทุกคนจะได้คูณคูณหรือเปล่านะเออแต่เราต้องได้กำไรของเราเนาะเออสวยๆจึ้งๆมาสิโอ้โหลองซื้อใน bet สูงดูนะเพื่อนๆขามาดิวันนี้ขอเป็นสายฟรีนะคะขอเป็นออโต้มาสิยังไงยังไงเขียวเหนียวซับโอ้โหเขียวเจโอ้โหสุดจัดจ้ามาดิหน้าฟ้าเออมาสิโอ้โหมาดิสิบอือหือบอกเขาให้ทุกคนค่ะมีวายมารอวายเคค่ะโอ้โหมีวายโคตรอุ่นใจจริงๆโอ้โหสวยจึ้งมากแม่อือหือทุกคนจะยังไงโอ้โหมาสิอือหือเขียวเหนียวซับดอกนี้ชมพูเข้าไหมอือหือชมพูไม่มานะคะรางวัลก้อนโตแปดสิบหกบาทค่ะเพื่อนๆขาใครว่าแบบเอ้ยแต่การซื้อใน bet ที่มันไม่ได้มากมันก็ได้นะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ไม่ใช่ว่า bet bet ที่มันไม่สูงมันไม่ได้เลยนะมันได้ค่ะเพื่อนแต่เราต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นหน่อยเนาะเออมันไม่มันไม่เท่ากับ bet ที่มันสูงไง bet ที่มันสูงมันก็มีข้อเสียนะมันหมดมันก็หมดเร็วเออแต่ bet ที่มันไม่สูงมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าเวลามันได้มันได้แบบไม่ค่อยปังมากอืมแต่มันก็หมดช้ารางวัลรวมนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะทุกคนค่ะมาขยับ bet เป็น bet สิบสองนะคะแล้วก็ลุยกันเลยค่ะมาสิจ้ายังไงจ้าโอ้โหความปังครั้งนี้มาดิยังไงคะเนี่ยเพิ่มเป็น bet ยี่สิบนะคะเพราะว่า bet สิบสองน่าจะไม่ปังมาสิยังไงอือหือมาดิเจโอ้โหทุกคนโอ้โหเห็นไหมแบบเป็นคนที่พยายามชอบปรับ bet ให้มัน bet สูงเพราะว่าเวลามันได้มันได้จึ้งจริงๆเคเข้าเห็นไหมเนี่ยเออมันก็จะได้กำไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะแล้วถ้าแบบคดีพลิกเข้าฟรีเกมอีกมันยิ่งจะสวยไงเพื่อนๆก็เลยบอกว่าถ้าใครพร้อมที่จะลุยในการสู้ต่อก็ขยับ bet ไปเลยไม่ต้องไปรออืมแบบถ้าอยากให้มันมันปังก็ต้องเสี่ยงอะทุกคนเออลองเสี่ยงดูมาสิยังไงโอ้โหสีทองโคตรสวยเนาะทุกคนโอ้ยสวยมากแม่สวยปลาล้ำปลาเหลือมาดิดอกนี้ดอกเดียวหกสิบแปดบาทเออคูณสองทุกคนมาสิหน้าเอโอ้ยมาดีเออวันนี้แตกดีจริงๆนะเออทุนเจ็ดสิบบาทอะทุกคนตอนนี้ได้สองพันสามอะเออโอ้โหจริงๆมันจึ้งมากคิวเข้าอีกอือหือโคตรดีอะมาซิอุ้ยวันนี้พร้อมลุยพร้อมสู้อะเออสู้สุดใจจริงๆดอกเดียวทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทคูณสองปังปะล่ะเออสุดจะปังทุกคนเขียวข้าวอีกอะเออเขียวอุ้ยเอตกเหอะอือหือเอไม่มานะโอ้โหหน้าฟ้ามาแทนอือหือมาสิมีวายวายหน้าแดงโอ้โหได้ร้อยเดียวทุกคนดูดิจึ้งปะล่ะได้โคตรสุดอะเออมันแจกให้ดีจริงๆวันเนี้ยโอ้โหแล้วตัววายมาโคตรดีอะเห็นไหมมีวายมารอทุกคนดอกนี้ห้าร้อยแปดสิบบาทเปี้ยงเขาให้ดอกนี้สี่ร้อยห้าสิบหกบาทมาสิมีวายมารออีกเออ ปังปะล่ะจะเอาอะไรอ่ะโอ้โหทุกคนรางวัลก้อนโตหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกบาทสุดปะล่ะทุกคนขาทุนเจ็ดสิบบาทได้มา สามพันห้าร้อย สาวถ้ำไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆโอ้โหทุกคนสุดจะปังขอจบเกมเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าได้มาแบบสวยจึ้งแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบ